สวัสดีครับผม เอช อาร์ ซี ที วี และวันนี้กับผมครับ เกม WarZ Infestation หรือ No Drop ไม่ใช่
เฮ้ย พี่ขอเงียบอ่ะเงียบเงียบพี่ก่อน
โอเคครับโอเคครับ โอ้โห พี่ผม
อยู่ตรงบังเกอร์แล้วพี่ปาน กำลังเดินไปตรงหินแล้ว
ดูนะ
ให้หนูยิงบ้างให้หนูยิงบ้าง
เออพี่ยิงเอง
แม่งเผื่อไปถ่ายคลิปเฉยอ่ะ
พี่เอง เอ้
อ่า
ย ผ่าน
เก่งเก่งพี่ปั่นเขาเก่ง เอ้ยพี่พี่เกิดอีกตัวพี่พี่เกิดอีกตัว
เฮ้ยเกิดเกิดเกิดบอกพี่ด้วยยศไรยศไร
ไม่รู้ลืม นั่นน่ะ ซับซับดูดิยศอะไร
ตัดยศไร ตัดดูยศไร
ไหนเกิด ไหนเกิด
มันวิ่งไปแล้ว ชุดลายพรางอ่ะชุดลายพรางอ่ะพี่
วิ่งไปไหนอะ
น่าน่าจะวิ่งเข้าพุ่มอ่ะ ก็สถานการณ์ขนตุ่นลูกอย่างนี้ครับเป็นผีเฮียตินะครับ
พี่ปาด
ฮะ
skill เต็มสามตัวใช่ไหมพี่ปาด
เออ skill เต็มสามตัว
เดี๋ยวสมัครใหม่นะให้พี่เกียร์พี่ฟาร์มพี่ปาดฟาร์ม skill เต็มสามตัว
อืมอืม
ตื้อตื้อตื้อ
ขอตัวผู้หญิงตัวหนึ่งนะเพื่อนผมบอกสามร้อย
ตัวผู้หญิงไหน
ผู้หญิงธรรมดา
ใส่แว่นนะใส่แว่นนะ
โอ้เติมไหมเติมไหม แค่นั้นแน่
ไอพี่มันมีคนพูดอะคนชื่ออีเมลพี่
เติมอีกเดี๋ยวพี่ข้างความ skill ให้
พี่ปานมันคุยกันอยู่อะพี่ปาน
เขาเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกนะพี่
มันอยู่ไหน
ผีเฮียติมาหลอกแล้ว
พี่ปาดสองคนได้ปะ
อะไรนะ
เขาเขาบอกว่า จะมีจะมีคนเอา
ผีเฮียติมาหลอกแล้ว
สามตัวสองคนนะพี่ปาด
สามตัวสองคนยังไงวะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเชิญข้ามดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกพี่อีกทีนะ
เออเออเออ
เพื่อนผมเองเนี่ย
อ๋อพี่ได้มาเนี่ยพี่พี่ชอบฟาร์ม
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไม่นี่ถ้าเพื่อนโอน wallet มาให้ผมเดี๋ยวผมโอนให้พี่ปาดเลยพี่ปาดฟาร์มนะ
อืมอืม
แล้วเดี๋ยวผมให้เป็นทูดีกว่า
เฮ้ยหลุดอีกแกอะไรวะ
โอ้หนูก็หลุด
เออ
ไอ้เหี้ยพี่กำลังยิงมันเลยอะอะไรวะ
โอ้โห หนูก็หลุดเหมือนกัน
ไอ้เหี้ย
โอ้โหในเซิร์ฟหายหมดเลย
เฮ้ยเซิร์ฟหนึ่งวะเซิร์ฟหนึ่งอยู่วะ
โอ้พี่ปานเซิร์ฟสองเถอะอ่ะเซิร์ฟสองแล้ว
เป็นหนึ่งพี่หลุดไอ้เหี้ยอะไรวะ
เออ send report เออ
เอาหลุดอีกแกเอาอะไรของมันวะ
เซิร์ฟมันกากพี่
โอ้ ไอ้เหี้ย ได้พี่ก็เขาไม่ได้อีกเย็ดแม่ พ่อแม่งตาย
เออแล้วหนูก็เข้าไม่ได้
เออไอ้ตัดล้อก่อนล้อก่อนล้อก่อนสามนาที อ่าตัดเข้าได้แล้วไอ้เหี้ย รหัสไก่พี่ได้แต่รหัสนี้แม่งไม่ได้วะ
โอเคเข้าได้แล้ว
เฮ้ยพี่เข้าไม่ได้วะครับ
พี่ปานพี่ปาน
ฮะ
พี่ปานอย่าเพิ่งฟาร์มนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกว่าเขาจะเอาวันไหน
ก็ก็หลุดมันเรียบร้อยครับแล้วก็เมื่อกี้ก็ช่างมันนะครับ
เออต้องต้องมาก่อนถ้า skill เต็มเดี๋ยวพี่บอก
นี่ก็เป็น
ใช้เวลา
สาม
ที่ของ
หน่อย
ร้อยวอใช่ไหมสามร้อยวอ
ผมนะ
เดี๋ยวผมบอกนะพี่ปาน
ใช่ไหม
มันต้องใช้เวลา
เออพี่ปานอย่าเพิ่งฟาร์มนะอย่าผมบอกว่าอย่าเพิ่งฟาร์มจริงๆนะพี่แป๊บนึง
เขาส่งมาอีกแล้ว
อืม
เดี๋ยวผม
สามร้อยวอใช่เปล่าโอ๊ค
บอกให้ ผมบอกให้พี่ปานฟาร์มแล้วพี่ปานฟาร์มนะ
เออ
พี่ปานหนูจ้างได้เปล่าแล้วหนูจะซื้อตัวละครเมสซี่นะ แล้วหนูจ้างพี่ปานได้เปล่า skill เต็มอ่ะ
ก็ซื้อก็ซื้อไปดิพี่
skill เต็มกี่ทู
ทำได้หมดเนี่ย
skill เต็มกี่ทูอ่ะพี่ปาน
skill เต็มมาหรอ
คนกันเองพี่ปานเรานะ เรารู้จักตั้งแต่ตอนเด็กๆ
คนกันเอง
หรอ
แต่มันมันให้ตั้งสามร้อย
เฮ้ย
wallet นะแต่ของหนูประมาณสักห้าสิบได้
เฮ้ยมาพี่ขอได้บอกเดียว
รู้สึกรู้สึก
เอาว่า
เอส พี อ่ะ
เอส อาร์ จี พี่เอา เอส อาร์ จี เอส พีพี่ไม่เอา
ครับ ข้างในก็บอกเดียวพ่อ
เอส อาร์จี พี่ปั่นให้
เออเอสอาร์จี
แค่ เอส อาร์ จี ก็บอกเดี๋ยวพี่ปั่นทำให้ skill เต็มออก
เออเอาเปล่า
เอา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 หนูเอาหนูเอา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 
เอาเปล่า ต้องใช้พี่ต้องเปิดเติมฟาร์มก่อนแป๊บนึง
ครับ
รอเพื่อนพี่ต่อก่อน
แต่อย่าพึ่งพี่ปานอย่าพึ่งนะ หนูเอาหนูเอา เอส อาร์ จี ก็บอกเดียวเอง สบาย
ด้านเนี้ยสบาย
มีคนเกิดพี่
แถม
เฮ้ยซับซับคนเกิดซับซับคนเกิด
ฟาร์มปืนให้ด้วย
นี่เนี่ยตรงเนี้ย
เกิดอยู่ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อียายา
ทันแล้วกูยิงเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย อ้าว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
พี่ พี่พี่ พี่ปาดผีเฮียติแล้วเหรอพี่มันวิ่งแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยค้าง
ไอ้กา
โอ้ย
ซับซับกูยิงมา
พี่ปานจริงนะ เอส อาร์ จี บอกเดียวนะพี่ปาน
เฮ้ยซับมันมันยิงมึงแล้ว
พี่ปาน เอส อาร์ จี บอกเดียวนะ
พี่ปานมันยศอะไรพี่
ขอมัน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 
มันอยู่ไหน
โอ้โคตรถูกเลย
ขอมันดิขอมันดิขอมันดิ
เปฉันจะ
อ้าวพี่มองไม่เห็นพี่หลังหินตรงผมเนี่ย
เออขอมันดิขอมันดิ
ผมตายแล้วพี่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 มาเอาตรงนี้ดิ มันแอบอยู่พี่
เฮ้ยจับวิ่งเอ้ยเขาอยู่เนี่ยโอ้โห
พี่ ผมตายแล้วพี่
เอ้าไปเฉยเลยทำไมหนูตายอ่ะ
ไอไอไอนั่นมันมันยิงมึงอะ เอ ดับเบิลยู พี แม็กเอ อาร์ เก้าสามมั้ง
โอ้โห เดี๋ยวพี่บาน
ตาม
เอส อาร์ จีบอกเดี๋ยวช้าหนูเอาห้าสิบ
ฮะ
พี่ปาน
ซีแม็กไปแลกมา
พี่ปานครับ
อะไรนะ
ถ้าถ้าเขาสองสองคนเขาจ้างปั๊มสองตัวเดี๋ยวผมขอค่ากลางยี่สิบบอลได้ป่ะพี่
สองตัวยังไงวะ
ผมก็ตายนะเพราะผมตัดคลิปแป๊บนะ
สองคือสองสองละ
เฮ้ยตัวเบซี่พี่จะพารากอนแล้วนะ
สวัสดี
รอ
ตอนที่ผมจะเป็น
เฮ้ยนู่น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 เฮ้ยอยู่หินอยู่หินพี่ปานหินหินหิน มันมันขออยู่มันขอหนูมันขอหนู
อยู่ไหน
หินหินหิน
เห็นตรงแอล
ไหน
เอส อะ
เดี๋ยวพี่เฮียติไปจัดการ
หินหินโล่งหินโล่ง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ทนายให้
แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
มีอีกไหม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่สไนให้สไนพี่แรง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่ใช้หน้าอะไรพี่
ตอนนั้นหนูแรงตอนนั้นหนูแรง
โอ้โห เอส วี ดี เหรอ
เอ้
อ่า
ย
ครับ
เอ็นพีดีเอามา
ผมยิงเนี่ยเราพี่บาท
เอ็นพีดีทำไมอ่ะ
เฮ้ยพี่ปาด เอส วี ดี เหรอ
บาท
ฮะ
บาทได้ข่าวผมยิงแตกนะ
อะไรนะ
ผมยิงแตกนะ
คุยอะไรวะ
ไปดูชื่อ
โอ้โห
พี่ปาดลองลองวิ่งมาดูชื่อดิแต่ผมป้องกันแน่
เขาบอก เป็นไงเรา เอส พี ดี เอส พี ดี พี่บาทลองวิ่งไปดูใครยิงแตก
คุยอะไรวะลาพี่อะไรวะเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวดูพี่ปานตายนะ
ผมว่าผมยิงนั้นไปตายอ่ะ
ไหน อะไรวะ
พี่ปานโดนแล้วพี่ปานโดนแล้ว พี่ปานพี่ปาน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน
พี่ปานพี่ปานพี่ปานหลังแล้วพี่ปานพี่ปาน
บาท
ใครฆ่าพี่
บาทใครยิง
เฮ้ยด้านหลังหินเรามันยิงมา
ไหนพี่
หลังหินที่ที่ยิงกับมันน่ะด้านหลังหน้าฝั่งนู้นที่วิ่งมาพี่อ่ะ เดียที่วิ่งมาพี่อ่ะด้านหลังนู้น
รู้ผู้ตัวมันแม่ง กูกากกูไป
โอ้ยพี่ยิงพี่ไอ้สัตว์อ้าวอ๋อ
มันอยู่ไหนอะพี่บาท
ยากเนาะ
ฟินเลยพี่
อ๋อผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
อุ้ยโมโหโมโหโมโห
ไอพี่เจอแล้ว
เจอแล้วมันอยู่มันอยู่บนเขาเลยอะพี่
ไอพี่เจอแล้วชุดแดงชุดแดงชุดแดง
ตรงไหนพี่
ชุดแดงวิ่งหินลงล่างหินเกิดลงล่าง
มาแต่ผมผีเฮียติไปไปช่วยพี่อ่ะ มาผีเฮียติไปช่วย
พี่มาวินอยู่ฝั่งนู้นอะเริ่มนำอะ
รับมาเป็นผีเฮียติไปช่วยแล้ว
ไอ้ที่หัวเริ่มแดงกี่ตัวตอนนี้
ไม่ถึงตู้
ไม่ถึงแล้วใช่ปะ
หัวเลิฟแดดนะ
อ๋อหัวเริ่มแดด
มา มาคุณซับครับคุณซับครับมาเปิดรายการให้ผมหน่อยครับ
หัวเริ่มแดดสองตู้พี่
ก็ขาดไปห้านาทีแล้ว
สองเหรอเฮ้ยหาพี่หน่อย
เปิดรายการให้ผมหน่อยครับ
ประมาณสองตู้สองตู้ครึ่ง
กูบอกให้มึงเปิดรายการไอ้ซับเร็วๆ
สวัสดีครับ
เฮ้ยแต่พี่เจอสองตู้เองแต่พี่ไม่มีว่ะ
สวัสดีครับ
ใครอยากเอากล้องมานี่มานี่
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดี
มาเปิดรายการ
ไอเบียร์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 ดูเบียร์เบียร์ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับผม เอช อาร์ ซี ที วี นะครับอันนี้กับเพื่อนพ้องผมนะครับ
คุยคุยคุย
เฮ้ยดูตัวล่อมันดิเฮ้ยพี่อยู่กัน
คุย เฮ้ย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 
ไป <laughs> คุณตายจะตายทั้งหมดนี่แหละ ผ่านมาห้านาทีเพิ่งเปิดรายการเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งครับ หอยไป
บนเขาบนเขา
ซับครับเออ
เฮ้ยดันดันล่อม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 ัน
โอ้ยโอ้ย ขวาขวาขวา
เหี้ยบ้าล่อมันล่อมัน
เว้ยเว้ยอะไรนะครับ
เออเออเออกูเป็นผีเฮียติไปช่วยแล้ว
หมายขึ้นยังตูน หมายขึ้นยังหมายขึ้นยัง หมายขึ้นยัง
เดี๋ยวมึงตายด้วยผีเฮียตินี่แหละ
หมายขึ้นยังหมายขึ้นยัง
หมดแม็ก
แตกไปดิ
กูยิงจนหมดแม็ก
ยิงที่อะไรนักวะ
อุ้ยคนเกิดคนเกิดคนเกิด ปานคนเกิดพี่ปาน
เฮ้ยมันเกิด
เฮ้ย
ล้อมมันดิล้อมมันล้อมมัน
อุ้ยแม่งมาหาแม่งมาหากู
เฮ้ยยิงบวกไปดิ
เฮ้ยยิงบวกไปเลยยิงบวกไปเลยเบียร์ เออแค่นี้
เออ
แตกแล้ว เที่ยงเหงาง่าย
เอาง่ายเป็นแปดอะแม่งหากูไม่เจอ
โอ้มึงอยากกลัวกันดิเนี่ยดูพี่ยิงนี่ ยศอะไรวะเนี่ยดูดิ
ดูด้วยเป็นใครเป็นเดอะแฟตรู้จักเปล่าวะเป็นเดอะแฟต
เฮ้ยพี่เป็นตำรวจอยู่วะดูดิ
เดอะแฟตเฮียตีรู้จักเปล่า
ตำรวจวงกลมตำตำรวจวงกลมอ่ะพี่ว่า
เฮ้ยพี่ร้อยหนึ่งแล้วเว้ยบวกร้อยแล้วเว้ย
ไม่ถึง
เฮ้ยพี่พี่เพิ่งเล่นเหรอ
ถึงเนาะสีขาววะ
สี
เออเดี๋ยว
สี เขียว
เยี่ยมด้วยเยี่ยม
บวกยี่สิบอ่ะพี่ปาน
สีขาวเป็นอย่างผมพี่พี่สีขาวจะเป็นอย่างผมอะ
อยากรู้อยากรู้ เอ้ย เอ้ยเอ้ยคนคนคน
ไหนโอ๊ค
ไหนเฮ้ยเฮ้ยคนคนเกิด เกิดเกิดที่ไหน
เฮ้ยใครมีแม็กเอ็มพีดีไหมพี่ยิงเล่นบ้างวะ
ซื้อดิเอ๊ะเมื่อก่อนผมมีหนังสืออ่ะ
เอ้ยคนเกิด แหมลานโล่งลานโล่ง
เหรอ
ตรงไหน
อ๋อเนี่ย
ลานโล่งเอ้ยไปเล่แดงนี่หว่าที่พี่ปั่นของมันไปอ่ะ
ไอพี่ปันขอพี่
คนเดิมคนเดิม
อะไรอ่ะ เหี้ยเอ้ยสัตว์ เอ้ย
ไอ้ควายมันโปรเทคอยู่ไม่รู้เรื่อง
รู้แล้วรู้แล้ว
ไอ้ตัวเดิมนี่หว่าที่ว่า ไม่รู้ว่ะ
กูล็อกแล้วกูล็อก
อยากรู้ไอ้เหี้ยโปรเทคจะไม่หมดเลย
เอ้ยน่าน่าน่า
เฮ้ยสัตว์ จี พี เอส ด้วยไอ้เหี้ย
ฮะผม
อะไรโอ๊กยิงโอ๊กยิง
ผมผม
นายนายระวังผีเฮียติหลอกนะเว้ย นายระวังนะคืนนี้เฮียติโดน
ไหนไหน
ปลาหลังไม่ปลา
หลอก
โอ้ยแต่พี่ไม่รู้
โอ้
ไอ้สัตว์เอ
พี่ป่านตายเหรอ้
ย
แตกแตก
ไอ้เหี้ยพี่ไม่รู้
พี่บางที่แตกไปแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเลือดกูตกตายไอ้เหี้ยตอนไม่ทัน
พี่บางถูกไอ้หมวกแดงเหรอ
เออ
อะไรสั่น
ไอ้สัตว์แม่งรูดแม่งรูดไอ้สัตว์เลือดตกตายเลยเย็ดแม่
ใครฆ่าวะใครฆ่า ง่ายโอฆ่าครับ
ค่ะค่ะ
มีเฮียติไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ อีโอ้โหพี่เฮียติ
พี่บางไปรับเกิดทียัง
เฮ้ยที่ไหน
ในเว็บป่ะพี่ในเว็บอะ
เกิดฟรีได้ห้าครั้งวิบาน
มีอะ
ในเว็บอะต่อวันอะ
ในเว็บในเว็บ
ตรงไหนวะ
ในเว็บบอลตีเลย
เว็บปกติอ่ะพี่บานมันจะมีแจกเกิดห้าครั้งอ่ะ เฮ้ยใครเคาะใครเคาะ อ๋อหินล่างหินล่าง
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ทำไมไปไปมามากูหิวน้ำเฉยเลย
ตรงไหนวะแจกเสียงหน้าตา
ในเว็บเลยพี่ผ่านเว็บวอลตีเลย
เดี๋ยวพี่จะลิงก์ฟอร์มตัว
แล้วเนี่ย ตัวเดิมตัวเดิมหอยหอยตัวเดิมไอตัวเดิมที่ที่ที่อาจารย์เขายิงไปอะ
เฮ้ยเอพีดีว่ะ ที่เรายิงมันไปอ่ะ มามากูบวกเลย
เอาดิ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว จากเมื่อวานนี่
มันมีด้วยพี่ถึงวันที่สิบเอ็ด
เออเห็นแล้วเห็นตัวติ๊กแล้ว
อยู่ไหน
ติ๊กอยู่หินเนี่ยหินตรงเนี่ย
ไอ้กูขอดิกูขอดิ อยากได้ยศ
มันอยู่หินก็ เอพี ดี อ่ะ
ไม่เห็นนะวะ
ความจริงอะ skill เต็มห้าตัวเลยที่รีไปไอ้ตัติ
ไปเฝ้าหินขวาดิเนี่ย
ผีเฮียตี หลุดอีกแก
ตับตับกูเจอแล้วติ๊กแดง
เฮ้ยหลุดอ่ะ
โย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  เฮ้ยตับตับกูเกือบแตก
ไปหาปืนเล่นหน่อย
แล้วหลุดเดี๋ยวมาแป๊บนะครับ
แตกไปดิแตกไปดิไม่มีกระสุนนะดิ
มาแล้วครับ
ข่าวเล่าอะนะครับ
ตอนนี้ครับผีเฮียติกำลังเข้าเซิร์ฟมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่คือผีเฮียติของเรา
กูจะไปให้มันฆ่าก่อน
เขาไหนเนี่ย
เออเนี่ยหินหน้าเราอ่ะหินหน้าเราหินหน้ากลัวเอาง่าย
ผีเฮียติกำลังมองเราอยู่คุณดู
เออเห็นเห็นเห็น
ผีเฮียติกำลังจะไป
ไม่ไม่มันจะไม่
ฆ่าคนนะครับ บา ซาผีเฮียติกำลังมานะ
แตกว่าเอา
โอ้กูแตก
อยู่คนที่สองอะไหนไหนอยู่ไหน
คนลื่น
ทำไมแม่งไม่มีคนอยู่ในนี้เลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบื่อพวกเก่งแต่ปากแต่ก็ไม่อยากจะจุ้จี้อยากเอาตีนไปไก่หน้าไม่คิดแต่ว่าเป็นรุ่นพี่
ต่อยเรื่องเหี้ยเลย
เป็นอะไรวะหอย แดกยายัง อ่ะดีๆ
แม่จะเป็นกะลี
ที่จริงชื่ออะไรออม ฮะ โดนเข้า
เฮ้ยโอ๊คอยู่ดีๆเลื่อนเลื่อนรถอะเลื่อนรถเองอะ
ไอ้มันตอนมึงหลุดอ่ะมันมึงโดนยิง
เนี่ย ก็ตั้งชื่อแบบ
ไอ้เฮียติกำลังซูม
โอ้ยเหี้ย กูก็เลิก แม่งไม่มีใครรู้ความหมายเลยบางครั้งแม่งก็หัว เออไม่มีใครรู้ความหมายว่าจริงปะล่ะนอกจากกู
เฮ้ยเย้พี่มีสไนเล่นแล้วเว้ย
อ๋อกูดูแล้ว
ตัวนายอะไรพี่วะ
อะไร
เอส อาร์ จีเนี่ยไงพี่ไปปล่อยแก
ไปปล่อยอะไรพี่วะ
เอส วี ดี อ่ะพี่
ครับครับ
อ่ะ
ลงแล้ว
พี่พี่พี่ไม่ใช้ เอสวีดีแล้วอ่ะ
ป่านวันไหนคูณอ่ะ
ก็ใช้อยู่ไง
ตอนนี้พี่ป่านใช้ปืนอะไรเราจะเล่นพี่ป่านใช้อะไร อาร์เก้าสามอ่ะ
ป่าน วันไหนคูณเติมอ่ะ
คูณมาไหนพี่
เอาอะไรเดี๋ยวอยากได้ เอส อาร์ จีมาบวกอะไรดีว่า
ดอลลาร์ ดอลลาร์ตัวพี่ป่านแม่งโคตรเกลี้ยงเลย
อะไรนะ
ดอลลาร์ตัวพี่โคตรเกลี้ยง
เกลี้ยงเลยดิ
พี่เอาป่ะอาร์เก้าสามพี่มูเซอร์บทหนึ่งตู้ไหมพี่
ก็ไม่ก็ไม่บอกก็จะไปถือไอ้เหี้ยแม่งกดดอลลาร์พี่ไปหมดเลย
พี่เอาป่ะพี่ พี่ป่าน
อะไรนะ
มีอาร์เก้าสามอะมูเซอร์บทหนึ่งตู้เอาไหม
นายเรายอมนายเราไม่มีกระสุนเลยนาย
ยังไงวะมูเตอร์บนหนึ่งตู้
ตีเถอะนายตีเถอะเรายอมอ่ะ
ไม่เอา
ขาย ขายหมดนี่ร้อยสี่สิบวอโคตรกดราคาเลย
นายหมัดกันนาย
เอาไงไอ้เต้ยโคตรกดราคา
ไม่ใช่ไม่ใช่เต้ย
แค่ยิงหนูเลย หนูจะตายแล้ว
นายไม่ให้ของอะไรเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
นายหมัดกันดิ
ผมเจอพี่ไอเฮียติตายแน่
อะไรอ่ะ
รู้จักกันว่าพี่เฮียติ
ถ้ากูยอมอ่ะยิงเลยยิง เออ
อยากตายไงเป็นใครมึงรู้เปล่าเป็นผีเฮียติ
ไอหนึ่งจุดเจ็ดธรรมดาหาแรก บี
เป็นผีเฮียติเว้ยกูต้องฆ่า
หนึ่งจุดเจ็ดเอ็นวีเดียหาแรก
อันแรก
บีธรรมดาหนึ่งกระบอก
อ่ามีมี
มันมั่วมันโม้มันโม้
มีอะไรอยากจะพูดไหมครับออกกล้องเนี่ย
มันโม้กัน
เดี๋ยวมึงเจอผีเฮียติฆ่ามึงก็รู้กัน
โอ้ยเฮียไอ้ตายเหลือยี่สิบเปอร์เย็นไม่เอาเว้ยยี่สิบเปอร์กูเอาเว้ย
นี่ของพี่เฮียติ
ทำไมกูต้องได้กูมีกล่องซ่อมเยอะทำไมอ่ะ
อยู่ไหนมามา
กูต้องกด ดี เอ็กซ์ เองนะเนี่ยกูจน ดี เอ็กซ์ ชิบหายเลย
เฮ้ยครับไอ้หัวอิเล็กตรอนมันแลกกันเท่าไหร่วะ
เอาว่าสาม
หนึ่งตู้เหรอพี่
ไม่รู้หนูไม่รู้
มันราคาหนึ่งตู้อะพี่
เอาก็เอาต่อยต่อย
หนึ่งตัวโอ้โหพี่แลกมาสามสี่แม็กเอง
เอาว่า แค่นะ แล้วแต่มึงอ่ะ
พี่แลกมาสามสี่แม็กเองว่ะ
กรอบนอน
ใช่เหรอพี่
แม็กแรกเลยไอ้เหี้ยเหลือยี่สิบเปอร์พี่ก็เอาไว้พี่มีกล่องซ่อมเยอะ
ฮะ เดี๋ยวกูเก็บไว้ให้เปล่า
มันแลกเลยนะพี่ปั่นมันแลกเลยนะ
ฮะ พี่ป่าน
มันแลกแล้วมั้ง
พี่ป่านพี่ป่านแรกหัวอิเล็กตรอนมากี่
เออสามสี่แม็กเองอะหัวอิเล็กตรอนอะ
หมดแล้วครับรอแป๊บนึงผมตัดไป
ตอนแรกมันสามสี่แม็กเอง
มาแล้วครับผีเฮียติจะจบรายการแล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าผมตายครั้งนี้ผีเฮียติก็ขอจากลานะครับ
ไป
ขอโทษนะที่เสียงไมค์อาจจะเบาไปหน่อยหรือก็ดังไปหน่อยนะ
เอ้า ตามมึงยังไม่ลงเหรอ
กูลงไปแล้วกูตายเนี่ย
ขอโทษด้วยสำหรับที่ไม่มิ่งช็อตนะครับ ก็ขอโทษจากผีเฮียติจากใจนะก็คือ ผมเอง
เอาเอาค้าง
เดี๋ยวผีเฮียติก็จะจบรายการเพียงแค่นี้นะ ผมจะฆ่าแม่งพวกแม่งตายให้หมดนะครับ
อ่ะ
เว้ยเถอะค้าง
ผีเฮียติต้องขอจากลาจากนี้ ได้ยินเสียงไหม เหี้ย
เฮ้ยเอาไหมเฮ้ยเบอร์เบอร์ดูตั้งแต่แรกเลย
ผีเฮียติใกล้ตายแล้ว ง่ายครับผีเฮียติก็
แล้วเดี๋ยวกูจะเอาตัวไปเล่นในนี่ด้วยนะเว้ยคาริบูเว้ย
รหัสด้วยรหัสด้วยรหัสลับด้วย
ผีเฮียติใกล้ตายแล้วนะ
มันทำฟันอย่างนั้นไงวะ
ได้นะ เขาจะคือผู้โชคดีที่ครับ
มันทำฟันได้ไงวะ
จะดูนะ ตอนนี้ผีเฮียติก็ไม่ได้ขอโทษที่ไม่ได้แต่งตัวเป็นผีเฮียตินะ แต่มันจะเป็นเฮียติสองได้นะครับ
ครับ ครับ
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์นะครับ
หืม ไปเรื่องเรื่องพี่แรกเอาสไนเล่นหน่อย
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ